พร้อมค่ะ
โด่งของเรานะครับ แอนนาพร้อมมาลูกนะ3 2 1ไปค่ะ
ไปแล้วค่ะไปเหมือนกันค่ะเดินไปแล้วค่ะ
เป็นคนสบายสบายไม่สนใจอะไร
Dog Agility เป็นการโชว์ความเรียบร้อยของน้อง มาแล้วค่ะ
เดี๋ยวตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เกิดอะไรขึ้นครับเกิดอะไรขึ้นด้านหลังครับทุกท่าน
น้องอาจจะไหลไปสักนิดนึงค่ะ
สบายสบาย
เราสองคนอาจจะเงียบเสียงสักนิดนึงเพราะน้องต้องการใช้สมาธิฟังเสียงของนะคะผู้ดูแล
เป็นคนชิลมาก ไม่รีบ
น้องกำลังดูแฟชั่นโชว์
อยากเป็นชื่อเป็นน้องเย็นใจ
คุณคะน้องบอกว่าที่น้องทำเรียบๆอย่างนี้ไม่ใช่อะไรน้องยังไม่อยากรีบจบค่ะอยากให้ทุกท่านยังดูอยู่ต่อ
อันนี้น่าจะเป็นฐานที่ทำคะแนนได้ดีที่สุดครับการนั่งเฉยๆของเธอ
ใช่ค่ะ
นะครับ
ด่านนี้น้องสามารถพิชิตได้ เหรียญทองรออยู่ที่คุณแล้ว
เชื่อมันว่าเต็ม
ใช่ค่ะ
ตรงนี้มาก
มี10คะแนนให้11คะแนนเลยตรงนี้ และแล้วก็ผ่านไปด้วยดีค่ะ
นี่กลัวครับกลัวครับทีรีบวิ่งเลยครับ
และแล้วน้องก็วิ่งซิกแซก มาด้วยความสวยงามและจบสุดท้ายด้วยการกระโดดเรียบร้อยแล้วค่ะไปแล้วค่ะใส่ตบมือให้น้องหน่อย
ขอเสียงปรบมือด้ว ย